สวัสดีครับ มาดูวิธีนวดซาลาเปาทอดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ชั่งน้ำตาลก่อนนะครับ380 กรัมนะครับ น้ำตาลทรายละเอียดนะครับ380 กรัมนะครับ ต่อแป้ง1 กิโลนะครับ น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับ420นะครับ ประมาณ420 430 ถึง 440 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องสังเกตดูว่าแป้งอ่ะ ถ้าแป้งแข็งไม่ได้นะครับเหลวเกินไปก็ไม่ได้นะครับ ให้เรา พยายามสังเกตนะครับ ตรงแป้งนี้นะครับ เพราะว่าน้ำจะไม่ตายตัวนะครับ บางทีเจอแป้งอ่อนแป้งแข็งแป้งอะไรอย่างนี้นะครับ แป้งใหม่แป้งเก่าแบบนี้นะครับ นะครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ น้ำนี่ไม่ตายตัวนะครับ มันก็แล้วแต่แป้งนะครับ นี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายเราก็พักไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับเรามา เตรียมแป้งนะครับทีนี้นะครับ มาต่อนะครับซาลาเปาทอดนะครับขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับเตรียมแป้งนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ1กิโลนะครับ1กิโลนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ1ครึ่งช้อนชานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะครับ เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับ ผงฟูนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะ ผงฟูนะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็บวกอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูนะครับ เราจะร่อนนะครับเราจะร่อนรวมกัน2ครั้งนะครับ เราจะร่อนรวมกัน2ครั้งนะครับ ซาลาเปาทอดนะครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับซาลาเปาหรือปาท่องโก๋นะครับไม่ยากนะครับ เพราะว่าที่ว่าทำยากๆนะครับเพราะว่าเรา ยังศึกษายังเรียนรู้ไม่จบนะครับ บางทีลัดขั้นตอนมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ร่อน2รอบนะครับ2รอบนะครับ ให้สังเกตนะครับตอนแป้งนวดแป้งนะครับว่าแป้งเหลวขนาดไหนแป้งแข็งขนาดไหนนะครับถ้าแป้งแข็งเนี่ย ซาลาเปาเราจะไม่ฟูนะครับ ถ้าเหลวเกินไป ก็ทำยากนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ฟูไม่สวยเหมือนกันนะครับต้องให้พอดีนะครับ ต้องให้พอดีเราพยายามสังเกตแป้งที่เราทำนะครับว่า มันอ่อนมันเหลวขนาดไหนนะครับ แล้วก็เอามาเทียบกับที่ ครูสอนนะครับ นี่นะครับแป้ง1กิโลนะครับ เราร่อนเรียบร้อยนะครับ2ครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนนวดนะครับ โอเคนะครับ มาต่อขั้นตอนนวดนะครับนี่นะครับน้ำตาลกับน้ำที่เราผสมกันมานะครับ เกลือนะครับ มันเกือบครึ่งช้อนชา เกือบครึ่งช้อนโต๊ะนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกลือนะครับ เกลือนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับครึ่งช้อนโต๊ะแอมโมเนียนะครับ น้ำมันใส่แล้วแอมโมเนียใส่แล้วนะครับไข่ขาว4ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับ4ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับ4ใบนะครับ โยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ต2ช้อนโต๊ะนะครับจะใช้โยเกิร์ตแบบไหนก็ได้นะครับ จะใช้รสไหนก็ได้นะครับ แต่ ที่จริงให้เป็นรสที่ไม่มีส่วนผสมของผลไม้นะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับแต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ใส่ไปเลยนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ โยเกิร์ตนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ทำตัวนี้นะครับ จะไม่มีส่วนผสมของยีสต์นะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับจะไม่มีส่วนผสมของยีสต์นะครับเราจะใช้โยเกิร์ตแทนนะครับ แป้งที่เราเตรียม มานะครับ แล้วก็จะนวดนะครับ ตัวนี้คือสำคัญนะครับขั้นตอนนี้ให้สังเกตนะครับว่าแป้งนะครับแข็งไม่ได้นะครับ แข็งไม่ได้นะครับเหลวไปก็ไม่ได้นะครับต้องดูนะครับ ถ้าแข็ง ซาลาเปาเราก็จะไม่ฟูนะครับ ถ้าเหลวไปก็ฟูไม่สวยนะครับต้องให้พอดีนะครับ แต่ถ้ามันแข็งนะครับ เราก็ เอาน้ำหยอดหยอดไปนะครับ แต่ถ้ามันเหลวเราก็ ร่อนแป้งมาใส่นะครับ ครับ เดี๋ยวลองนวดข้างล่างนะครับ เพราะว่าสูงไปนะครับ นวดยากนะครับ ถ้าเกิดว่าแข็งเราก็เอาน้ำมาหยอดนะครับ นะครับ เราเตรียมน้ำไว้นะครับ เพราะตัวนี้ถ้าแข็งไม่ได้เลยนะครับ ไม่ฟูแล้วก็จะมีปัญหาในกลิ่นนะครับ จริงจะใช้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะครับกลิ่นจะหอมนะครับ สังเกตนะครับว่าแป้งเหลวขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ยังแข็งอยู่นะครับ ถ้าแข็งเราก็หยอดน้ำอย่างนี้นะครับ หยอดน้ำอีกหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หยอดอีกหน่อยนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลวประมาณนี้นะครับ ให้สังเกตแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับ น้ำนี่ไม่ตายตัวนะครับ เราตั้ง เอาไว้ 420 นะก่อนนะครับ เพราะถ้ามันเหลวเราก็เอาแป้งมาหยอดนะครับ แต่ถ้ามันข้นมันแข็งนะครับ เราก็ หยอดน้ำไปนะครับ นี่นะครับ มานี้นะครับ เราจะพักแป้งไว้2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มากลับแป้งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะ พักแป้งไป2 ชั่วโมงนะครับเราก็จะมากลับแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมานวดกับแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับเราจะพักไว้2 ชั่วโมงนะครับ สูตรนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ แป้งซาลาเปาทอดนะครับซาลาเปาทอดนะครับ มากลับแป้งนะครับเมื่อหมักได้2 ชั่วโมงแล้วนะครับ นะครับ จะกลับแป้งปาท่องโก๋ แป้งซาลาเปาทอดนะครับมือจุ่มน้ำนะครับ นี่นะครับ ซาลาเปาทอดนะครับ แป้งก็จะอ่อนประมาณนี้นะครับ แป้งจะเละประมาณนี้นะครับ เราจะพักต่ออีกนะครับ2 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะพักต่ออีก2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาดูซาลาเปาทอดนะครับหมักได้4 ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่นะครับ ซาลาเปาทอดนะครับ ถ้าเราจะทอดนะครับเราก็ไปพักในกระดานอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ทอดได้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ทอดนะครับเราก็เก็บเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันกับปังปูนะครับมาดูวิธีเก็บนะครับ ครับดูสังเกตดูแป้งนะครับแป้งจะต้องเหนียวอย่างนี้นะครับต้องอ่อนอย่างนี้นะครับถ้างั้นจะไม่ฟูนะครับจะไม่ฟูเนื้อก็จะไม่เนียนนะครับ แป้งตัวนี้จะเละหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เหนียวไม่เละไม่เละแบบนี้มันจะแข็งนะครับ มันจะแข็งแล้วมันจะไม่ค่อยฟูนะครับเดี๋ยวทอดออกมามันก็จะไม่เนียนนะครับ ก็เก็บนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะติด ไม้ติดมือหน่อยนะครับ ตัวนี้จะติดไม้ติดมือหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลนะครับ ให้สังเกตดูนะครับแป้งก็จะไม่ แข็งนะครับ จะคล้ายๆกับ นี่นะครับคล้ายๆกับโดนัทที่เขา ทอดโดนัทนะครับมันจะมีโดนัทที่แบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้าแข็งแล้วก็จะไม่ฟูนะครับตัวนี้นะครับ จะไม่แข็งนะครับ นี่ เราจะเอาเข้าตู้เย็นเลยนะครับ เราจะทอดพรุ่งนี้นะครับ แป้งตัวนี้นะครับอันนี้คืออ่อนสุดเลยนะครับแป้งตัวนี้อ่อนสุดเลยนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือซาลาเปาทอดนะครับ ให้อ่อนแบบนี้นะครับให้ อย่าแข็งนะครับให้อ่อนแบบนี้นะครับแต่ก็อ่อนกว่านี้ไม่ได้นะครับต้องขนาดนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ ครับมาดูแป้งนะครับแป้งเข้าตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็สำคัญนะครับอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าตู้เย็นแบบไหนก็เข้าได้นะครับแต่เข้าได้ทุกตู้นะครับขอให้ตู้เย็นตู้นั้นๆนะครับมีความเย็นเพียงพอนะครับมีความเย็นเพียงพอนะครับการที่เอาแป้งเข้าตู้นะครับการที่นำแป้งเข้าตู้เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันทำให้ฟูเนี่ย หยุดนะครับหยุดในการ ทำงานนะครับถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น แอมโมเนียผงฟูเบกกิ้งโซดานะครับมันจะทำงานอยู่ตลอดนะมันจะทำงานอยู่ตลอดนะครับเราเข้าตู้เย็นเพื่อที่จะให้ไอ้พวกที่มันทำให้ฟูนี่หยุดนะครับหยุดนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะหมดแรงนะครับถ้าเมื่อมันทำงานมันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันทำงานอยู่ตลอดนะครับมันจะหมดอายุนะครับจำเอาไว้นะครับ เราเข้าตู้เย็นเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดนะครับหยุดชะงักนะครับหยุดไว้ก่อนนะครับ ให้มันน็อกอยู่ในตู้เย็นนะครับตู้เย็นความเย็นของตู้เย็นก็ต้องให้ได้นะครับ นี่นะครับไม่ใช่ว่า เข้าเพื่อทำอะไรในตู้เย็นนะครับ ต้องรู้นะครับเพราะว่า ถ้า ความเย็นไม่เพียงพอนะครับมันก็จะทำงานนะครับแล้วพอเราไปทอดมันก็จะไม่ฟูนะครับเพราะว่ามันหมดแรงแล้วนะครับมันหมดอายุนะครับโอเคนะครับตู้เย็นความเย็นก็ต้องให้ได้นะครับโอเคนะครับ เพราะว่าให้ความเย็นมันเข้าไป ให้เร็วที่สุดนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ ดูวิธีขึ้นรูปซาลาเปานะครับ ขึ้นรูปซาลาเปานะครับ ตั้งอย่างนี้นะครับ ตัดตั้งอย่างนี้นะครับ ตั้งอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ